สวัสดีเทรดเดอร์และนักลงทุนที่รัก ขอบคุณที่ช่วยเรา คุณจะพบลิงก์ในคำอธิบายของวิดีโอนี้ ผู้ชมที่รักฉันขอให้คุณยกนิ้วโป้งให้กับวิดีโอนี้ล่วงหน้า การยกนิ้วโป้งของคุณมีความจำเป็นอย่างมากสำหรับการพัฒนาช่อง GURU Markets เราจะมาดูตัวชี้วัดหลักของบริษัทการ Exxon Mobil Corp Ticker XOM การตรวจสอบนี้อิงตามข้อมูลปัจจุบันณเวลานั้น วันที่ 5 พฤษภาคม 2024 โดยการจำแนกประเภท GURU Markets บริษัท Exxon Mobil Corp อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Oil and Gas มีบริษัท 133 แห่งเข้าร่วมในการเปรียบเทียบซึ่งเป็นตัวแทนมาก เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบริษัท หากต้องการคุณสามารถหยุดชั่วคราวได้ คุณสามารถศึกษาตัวชี้วัดทั้งหมดขององค์กรที่กำลังศึกษาโดยละเอียดได้ คุณสามารถดูตารางที่มีโครงสร้าง ticker ได้โดยใช้ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ เอาล่ะเพื่อนๆเรามาเริ่มกันเลย มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Exxon Mobil Corp มีมูลค่า 457.39 พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดประเภทย่อยที่ 2,843 พันล้านดอลลาร์ Exxon Mobil Corp คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 16.086 เป็นหนึ่งในบริษัทขนาดใหญ่ในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ 206.49 พันล้านดอลลาร์ ด้วยการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ของหมวดหมู่ย่อย 1,612 พันล้านดอลลาร์ Exxon Mobil Corp คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 12.808 เมื่อเปรียบเทียบหุ้นในตลาดหลักทรัพย์กับมูลค่าตามบัญชีแล้วเราจะเห็นได้ดังนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง Exxon Mobil Corp ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ร้อยละ 16.086 การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลคือ 12.808% ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง 20% การประเมินส่วนแบ่งการตลาดขององค์กรและการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของหมวดหมู่ย่อย ไม่ดี -1 คะแนน การประเมินบริษัททั้งหมด Exxon Mobil Corp จะนำเสนอในตอนท้ายของการทบทวน โปรดดูความคืบหน้าของการวิเคราะห์อย่างครบถ้วน หนี้ขององค์กรมีจำนวน 41.298 พันล้านดอลลาร์ การแปลงหนี้เป็นทุนตามบัญชีคือ20%ของทุน คะแนนตามระดับภาระหนี้ของบริษัท D 1 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดหุ้นต่อกำไรของบริษัทคือ 14.2 โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยอยู่ที่ 9.9 ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยถึง 30% การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่อตัวบ่งชี้กำไรโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย ไม่ดี -1 คะแนน ผลกำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมามีจำนวน 32,800 ล้านดอลลาร์ รายได้ในอนาคตในช่วง 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 38,562 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าตัวเลขปัจจุบันถึงร้อยละ 17.6 การประเมินตัวบ่งชี้กำไรที่คาดการไว้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทคือ 1.4 ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย 1 สูงกว่าหมวดหมู่ย่อย 40% การประเมินราคาตลาดต่อตัวชี้วัดรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ -0.5 คะแนน รายรับในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 331,920 ล้านดอลลาร์ รายได้ที่คาดการไว้ในช่วง 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 390,230 ล้านดอลลาร์ มากกว่าปัจจุบันถึง 18% การประเมินประมาณการรายได้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน หากคุณสนใจการวิเคราะห์ของเรา ฉันขอให้คุณสมัครสมาชิกช่องและคลิกที่กระดิ่ง ขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิกของคุณ อัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ 9.9% โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยที่ 10.3% ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือร้อยละ 0.4 การประเมินความเหลื่อมล้ำเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ยอมรับได้ 0 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ 7.548 ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง 113% และข้อเท็จจริงนี้แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างมูลค่าการแลกเปลี่ยนของบริษัท Exxon Mobil Corp ค่อนข้างไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนเงินทุนตลาดสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทเท่ากับ 7,377,000 ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อย 3,462,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและตัวชี้วัดขององค์กรคือร้อยละ 113.1 การประมาณจำนวนเงินทุนต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ทนได้ 0 คะแนน จำนวนกำไรสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ 529,000 ดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย 350.6 พันดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 51% การประมาณกำไรต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน ส่วนแบ่งการขายต่อพนักงานขององค์กรคือ 5,354,000 ดอลลาร์ ในหมวดหมู่ย่อย 3,399,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 58% การประมาณส่วนแบ่งรายได้ต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน ปริมาณธุรกรรมการขายอยู่ที่ร้อยละ 2.7 โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยที่ร้อยละ 4.7 นี่เป็นตัวบ่งชี้ถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการถูกบีบสั้นๆ ตัวบ่งชี้ RSI 14 แสดงระดับร้อยละ 44 ให้กับบริษัท Exxon Mobil Corp ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับ RC 14 อยู่ที่ประมาณ 48% ในทางเทคนิคแล้วหุ้นของหมวดหมู่ย่อยจะมีการเสนอราคาใกล้เคียงกับหุ้นของบริษัท Exxon Mobil Corp เปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Exxon Mobil Corp และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง 12 เดือนต่อมาหุ้นของบริษัท Exxon Mobil Corp มีการเปลี่ยนแปลงร้อยละ 7.5 เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อยร้อยละ 17.1 สิ่งนี้ไม่ได้บ่งชี้อะไรอย่างชัดเจน แต่เราต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ ก่อนแสดงเกรดสุดท้ายกรุณา ออกจากการประเมินหุ้นของบริษัท Exxon Mobil Corp ในความคิดเห็นด้านล่าง ผลลัพธ์โดยรวมมีดังนี้ 0.5 จาก 10 คะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย 1 คะแนน ถ้ามองให้กว้างๆภายในตลาดหุ้นโดยทั่วไป เราจะเห็นว่าผลเฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวมอยู่ที่ 0.3 จุด เทียบกับคะแนน 0.5 คะแนนสำหรับ Exxon Mobil Corp ไปที่ตารางการสั่งซื้อซึ่งทุกคนสามารถใช้ได้ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่ทำโดยระบบข้อมูล GURU Markets เข้าถึงตารางคำสั่งซื้อได้ฟรีและฟรีลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุด โดยอาศัยผลการวิเคราะห์หลักทรัพย์ Exxon Mobil Corp ระบบการให้คะแนนอ้างอิง GURU Markets ตัดสินใจแล้ว อย่าเปิดข้อตกลงเนื่องจากข้อเท็จจริงที่ว่า Exxon Mobil Corp ไม่ใช่บริษัทที่ถูกประเมินมูลค่าต่ำที่สุดในประเภทย่อย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้และใช้บริการระบบข้อมูลจาก GURU Markets คุณคือกลุ่มคนที่เจ๋งที่สุดในโลกอย่างแท้จริง